วีซ่าเอ่อ originally นะคะแบบจริงๆเลยคือหมด เอ่อเดือนมีนา
อืม
มีนา หมดไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วแหละ คืออ่าเพราะว่าเราสัญญาทำงานสัญญาบินมาทำงานปีหนึ่งคือจริงๆแล้วสปอนเซอร์หรือบริษัทที่เราทำผ่านเขามาเนาะแล้วของเราอ่ะมันเป็น maximum หนึ่งปี
ค่ะ
แล้ว อ่าหนึ่งปีอยู่ต่อได้หนึ่งเดือนสามสิบวันอะไรเงี้ย อ่ะไม่สามารถที่จะไปขอ extend visa ได้อีก
อืม
คือเราจะไม่สามารถยื่นเรื่องบอกว่าเฮ้ยฉันขออยู่ต่ออีกสักแบบ สองสามเดือนสี่ห้าเดือนอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
เลยคิดว่ามันก็เลยเป็นปัญหาไง ทางสปอนเซอร์อย่างเงี้ย คือเขาทำการแบบว่า
ค่ะ
extend คือขยายเวลาวีซ่าให้เราเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ถึงเดือนเมษอ่า สามสิบเอ็ดเมษก็คืออ่าพฤษภาคมสามสิบพฤษภาคมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ก็ได้ไปอีกสองประมาณสองเดือน
ก็ สองเดือน ใช่ก็คือก็เป็นสองเดือนแล้วก็อยู่ต่อได้อีกประมาณเดือนสามสิบวันอะไรเงี้ยก็คือขยายให้เราเพิ่มถือก็ก็น่าจะหวังว่า <laughs> อีกหวังว่าถ้าคือแบบว่าถ้ายังกลับไทยช่วงนี้ไม่ได้ ระยะเวลาวีซ่าที่ขยายไปน่าจะพอ พอกับอ่าให้ให้โควิดหมดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
งั้นตอนนี้สถานการณ์ที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะพี่ปั๊บ
ที่นี่เอ่อ คือต้องบอกว่าแรกๆอ่ะเราเราไม่ เราไม่เราไม่ได้ feel ว่าโควิด มันมันมันอยู่ใกล้เราเลยอ่ะ
อืม
คือเรารู้ว่าเราต้องระวังตัวเราก็ระวังตัวตลอดเวลาแบบ
ค่ะ
อยู่บ้านจริงๆปกติเราคืออยู่บ้านแทบจะตลอดเวลาทุกวันตั้งแต่มีกักตัวมาอย่างเงี้ย แล้วออกไปทีก็ซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนานๆครั้งจะออกไปทีนึงแล้วเวลาออกไปอ่ะก็ต้องมีทั้งแมสมีทั้งอ่ามีทั้งถุงมือ
อืม
ใส่คือแบบ protect ตัวเองเต็มที่มากคนส่วนใหญ่ก็เลยเป็นประมาณนั้นเลยก็คือ เอ่อพยายามที่จะออกให้น้อยที่สุด อเมริกาก็ top form เนาะมันก็ ประเทศ <laughs> ประเทศนี้ก็คือติดอันดับแรก ของโพลอยู่แล้ว คือเราลงจริงๆเราลงชื่อไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ลงชื่อไปแล้ว แล้วเราอ่ะจริงๆเราลงชื่อเราอยากกลับวันที่สิบแปดแต่ว่าเราก็ไม่ คือ เราก็เข้าใจว่าสถานการณ์มันไม่โอเค หลายๆอย่างแล้วเหมือนกับทางรัฐบาลเขาอ่า ไม่มีเขาเรียกอะไรอ่ะจะพูดว่าไงดีเหมือนกับ ไม่สามารถรองรับ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยกลับไป ได้หลาย หลายๆ หลายๆคนเพราะว่ามันเหมือนไม่มีที่กักตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เข้าใจแล้วมันมีหลายคนที่เขา แบบ อ่าเอเขาเรียกอะไรเหมือนมันมีหลายคนที่เขาจำเป็นต้องกลับมากกว่าเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอดูสถานการณ์เพราะว่าตอนเนี้ยเราลงชื่อไปแล้วแต่ว่าทางสถานทูตก็ยังไม่ได้ติดต่อกลับมาว่า กลับได้ไหมอะไรยังไง
ตอนนี้ก็คือทำได้ก็คือรอ
ใช่ <laughs> เราก็รอรอเขา ว่าอ่าจะยังไงก็พักอยากให้ทุกอย่างแบบดีขึ้นเร็วๆเพราะว่าจริงๆก็เห็นว่าหลายๆคนได้รับผลกระทบแบบหนักหนักมากเหมือนกัน